สวัสดีครับ คุณชายสบายๆนะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ นี่ครับ และก็นี่ ต้นเป็นไหลของสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นสตรอเบอรี่ป่าครับ ป่าแบบ พันธุ์ แบบว่า แบบกินได้นะครับ อันนี้จะเป็นดอกสีขาวนะครับ ไม่ใช่ดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองนี่เรารับประทานไม่ได้นะครับ รับประทานไปว่ามันจะเมา นี่ครับ คือตอนเนี้ยมันเป็นผมแยกมาจากต้นแม่นะครับ แยกมาแล้ว คืออันนี้เป็นไหลที่หนึ่งนี่เป็นไหลที่สองต่อกันมาครับ อันนี้เป็นเส้นของไหลที่สามนะครับ อันเนี้ย ผมได้เด็ดออกไปแล้วไม่เอานะครับ อันนี้ผมให้ต่อกันไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นไหลแรกนะครับ อีกอันนึง มันมีหลายเส้นนะครับ ไหลอะจากต้นแม่นะครับ อันนี้ก็คือเด็ด ตัดไหลออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ต้นแม่ ก็บำรุงต่อไปนะครับ อันนี้ก็เอาไหลเนี่ย จะเอามาลงกระถางนะครับ มาดูกันเนาะ เอามาดูใกล้ๆ นี่ครับ นี่ ก็เตรียมดินใส่กระถางมาแล้วนะครับ เป็นดินขุยไผ่นะครับ ที่มี ที่หมักหมมไว้ประมาณ3 ปีขึ้นไปนะครับเอาดินมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเชื้อราอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือ ไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่ง เป็นตัวที่ ทำให้ป้องกันนะครับ เป็นตัวป้องกัน ไม่ให้เกิดการรากเน่าโคนเน่านะครับ ของสตรอเบอรี่ได้นะครับสตรอเบอรี่นะครับเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องคอยประคบประหงม เป็นอย่างมากนะครับ ดูแลก็ไม่ มันก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายครับ แต่ว่า คืออยู่ที่เราดูแลนะครับ ถ้าเราเข้าใจก็มันก็ง่ายนะครับ นี่ ลงไว้เรียบร้อยนี่แค่นี้เองนี่ นะครับ แล้วก็รดน้ำได้เลยสตรอเบอรี่นะครับ รดน้ำ ผมอันนี้ไหลผมตัดไว้หลายวันแล้วนะครับ มันมีความแข็งแรงแล้ว มันสามารถ ทนแดด นะครับ ทนแดดทนฝนได้แล้วนะครับ ก็เราเอาลงนี้นะครับ เอาไว้ก่อน อย่างเงี้ย7 วันนะครับ ใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ จะเป็น15เสมอหรือ16เสมอนะครับ คือสูตรเสมอนี่คือปุ๋ยที่มี NPK 10เท่ากันคือ15 15 15หรือ16 16 16 16เสมอนี่จะเป็นปุ๋ยพริกนะครับแต่ก็ใส่ได้นะครับผม จากต้นหนึ่งนะครับใส่ประมาณ3-5 เม็ดพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะใส่ห่างจากต้นเนี่ยประมาณ1 นิ้วนะครับอย่าไปใส่โดนต้นโดนใบนะครับมันปุ๋ยมันร้อนมันทำให้ใบไหม้นะครับ พอ หลังจากนั้น นะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนมีดอกได้เวลา ที่จะมีดอกนะครับ เปลี่ยนปุ๋ยใส่8 24 24นะครับใส่เหมือนกันเลยใส่เหมือนกันเลยครับ เป็นการบำรุงดอกนะครับบำรุงดอกเร่งดอกนะครับผมส่วนนั้น พอเริ่มแตกตัวคือจากดอกเนี่ย เป็นผลนะครับ อยากให้มีความหวาน เราก็ใส่ปุ๋ย 0 0 60นะครับ แค่นั้นเอง นี่ แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมาก เราลดน้ำเนี่ยลดก็ถ้าเรามีเวลาก็ลดเช้ากลางวันเย็นนะครับสำหรับสตรอเบอรี่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เช้ากับเย็นหรือถ้าเป็นไม่ได้ก็ ลดเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่ เอาไหลลง กระถางนะครับ ก็คุยเรื่องสาระนานาสาระของสตรอเบอรี่ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอบคุณครับ